ทำยังไงนะครับถึงจะเข้าอีเวนต์นี้ได้แล้วก็อีเวนต์นี้ถึงจะเด้งขึ้นมาให้เวลานับถอยหลังแบบนี้นั่นเองนะครับใครอยากรู้แล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับกับอีเวนต์มังกรที่หลายคนรอคอยนั่นเองนะครับวันนี้พี่จะมาบอกวิธีนะครับทำยังไงนะครับถึงจะเข้าอีเวนต์นี้ได้แล้วก็อีเวนต์นี้ถึงจะเด้งขึ้นมาให้เวลานับถอยหลังแบบนี้นั่นเองนะครับใครอยากรู้แล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมอีเวนต์มังกรเพื่อจะลุ้นรับดาบรับเคียวมังกรฟรีๆนั่นเองนะครับตามที่นี่ครับเขาถือกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมโคตรเท่นะครับผมก็คือเป็นไอเทมฟรีนะครับเป็นเคียวฟรีๆเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นเคียวเล่มนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมเป็นเคียวอันนี้เลยนะครับที่เขาใส่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเราจะได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับเคียวเล่มนี้แล้วก็พวกดงพวกดาบพวกเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ก็ฟรีเหมือนกันฟรีทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมพวกดาบพวกนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้สวยๆแจ่มๆเลยนะครับนี่เป็นไงสวยไหมอันนี้เป็นเคียวฟรีๆจากอีเวนต์มังกรเลยนะครับผมหลายคนก็ตามที่พี่บอกไปต้นคลิปก็คือบางคนเนี่ยเข้าเซิร์ฟเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ test หรือว่าเซิร์ฟปกติก็จะไม่มีอีเวนต์นี้นะครับเป็น live event นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นอีเวนต์มังกร <coughs> พี่เคยสอนไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสอนว่าเข้าเซิร์ฟไหนยังไงเข้ายังไงถึงจะมีอีเวนต์ตัวนี้เด้งขึ้นมาเป็นเวลานับถอยหลังแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอกลับไปที่หน้าแรกหน้าหลักกันก่อนนะครับผมอ่ะก็จะ teleport กลับไปเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในในส่วนเซิร์ฟปกติแล้วนะครับอันนี้ก็จะไม่มีเวลานับถอยหลังเห็นไหมด้านบนไม่มีเวลานับถอยหลังนะเห็นไหมก็คือถ้าทุกคนเข้ามาปกติจะเป็นแบบนี้นี่ครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอีเวนต์บางคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยอีเวนต์มันน่าจะหมดไปแล้วอีเวนต์มันน่าจะจบกิจกรรมไปแล้วแต่ไม่ใช่ครับเราต้องวิ่งมาตรงนี้นี่ครับให้เราเข้ามาที่เซิร์ฟ pro player ครับเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็มันจะมีดัน rank ลง rank แล้วก็จะมี pro server ตรงนี้นะครับก็คือใครที่จะเข้าตรงนี้ได้เนี่ยต้องชนะนะครับขั้นต่ำห้าสิบครั้งขึ้นไปห้าสิบ win ขึ้นไปนะครับใครที่มี ไอ ดี ห้าสิบ win ขึ้นไปเนี่ยสามารถเข้าได้เลยครับอ่าเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูนะปุ๊บเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็รอ teleport แป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะเข้าไปทางด้านของเซิร์ฟนั่นเองนะเป็นไหมตอนนี้มาเรียบร้อยนะครับภารกิจอีเวนต์เด้งขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมตรงนี้เลยนะครับก็จะเด้งมาด้านบนแบบนี้เห็นไหมนี่มาเรียบร้อยแค่นี้ง่ายๆนะครับก็คือ แต่ก็คือน้องๆเนี่ยต้องมีห้าสิบ win ขึ้นไปนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับน้องๆต้องมีห้าสิบ win ขึ้นไปถึงจะเข้าเซิร์ฟ pro player ได้นั่นเองนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหคู่แข่งบอกเลยว่ามีแต่โหดๆนะครับผมบอกเลยว่ามีแต่โหดแต่ว่าแนะนำนะครับให้เราเข้าเซิร์ฟ V กับเพื่อนแล้วก็เข้าไปที่อ่า ยังไงอะเซิร์ฟ pro player นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องห้าสิบ win ด้วยหรือเปล่านะครับก็น่าจะห้าสิบ win ด้วยหรือเปล่ามั้งพี่ไม่แน่ใจนะครับก็ลองเข้าดูมันจะง่ายกว่านะครับถ้าเราเล่นหลายคนใช่ไหมเล่นกับเพื่อนเราเนี่ยนะครับผมเล่นกับเพื่อนเราในเซิร์ฟ V นะเพราะว่าตอนนี้แอดมินเขาแจ้งมาแล้วนะครับถ้าจะทำอีเวนต์นี้นะครับต้องมีสมาชิกในเซิร์ฟเนี่ยหกคนขึ้นไปนะครับภารกิจถึงจะสำเร็จนั่นเอง นะครับถ้าแนะนำนะพี่แนะนำนะก็คือเข้าเซิร์ฟ V แล้วก็หาเพื่อนมาอีกห้าคนเข้าไปพร้อมกันแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ย ตายให้เราชนะคนเดียวแล้วก็สลับกันชนะเราก็จะได้ ลุ้นทุกคนเลยนะครับแค่นี้เป็นอีเวนต์ง่ายๆนะครับแต่ว่า เราเนี่ยต้องเข้ามาในส่วนทางด้านของเซิร์ฟ pro player นั่นเองนะครับถึงจะมีอีเวนต์เด้งขึ้นมานะครับถ้าเข้าเซิร์ฟปกตินะครับไม่มีนะนะครับไม่มีพี่ลองหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือ <coughs> พี่เห็นมาจากในกลุ่มนะพี่เออมาลองดูนะครับอุ้ยแล้วก็ได้จริงด้วยนะครับผมแต่ที่แน่ๆเวลาโอ้โหเหลือเยอะนะหลายชั่วโมงเลยนะครับน่าจะเป็นวันเลยนะเมื่อกี้นะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับต้องรอดูว่า มันจะนับเวลาถอยหลังเรื่อยๆหรือเปล่านะครับนี่ครับเห็นไหมตอนนี้มันยังเวลามันยังนิ่งอยู่นะแต่ว่าอีเวนต์เนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้อีเวนต์เด้งขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับใครที่ยังไม่ลองดูนะสามารถเข้าไปในเซิร์ฟ pro player ก่อนได้นะไปคนเดียวได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆเราต้องมีห้าสิบ win กันก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆอีกครั้งหนึ่งก็คือสำหรับใครที่โอ้โหจะไปหาไก่จากไหนวะเนี่ยพี่มีเว็บมาแนะนำครับสำหรับใครที่สนใจไก่ blade ball นะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับกดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับจากนั้นเลื่อนลงมานะครับก็จะมีไก่ตัน Blox Fruits โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหกหมัดเจ็ดหมัดผลช้างในกล่องดาบสมอเรือนะครับผลช้างถาวรผลเสียงในตัวนะครับเผ่า วี สี่ ตึงๆนะครับผมแล้วก็จะมี ผลช้างนะครับมัตตาลี่ เกือบน่าน่าจะเกือบตันหรือเปล่านะครับสุ่มมัตตาลี่นะครับประมาณนั้นนะครับนี่ครับก็จะมีผลช้างถาวรผลช้างแบบในตัวประมาณนี้นะครับเราก็จะมีผลเสือในตัวนะครับไก่ blade ball ก็มีนะนี่ครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับก็จะมีไก่ blade ball ไม่ว่าจะเป็นดาบเขียวนะแพ็คเจ็ดเก้าเก้าหรือว่าจะเป็นดาบไฟแพ็คสองเก้าเก้าเก้านะนะครับตอนนี้มีขายหมดแล้วหมดเลยนะใครอยากได้กดเข้ามาที่เว็บ Red Shop ได้เลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีใครอยากได้ผลช้างถาวรกดเข้าไปเลยรูปนี้ใครอยากได้ไก่ตันเจ็ดหมัดฟรีกดเข้าไปที่รูปนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายใครอยากได้ไก่ตันศูนย์บาทฟรีๆนะครับกดเข้าไปที่รูปนี้ได้เลยนะครับก็คือมันจะเด้งไปหน้ากิจกรรมหน้าแฟนเพจนั่นเองนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจแฟนเพจเขาไว้ด้วยนะเพราะว่ากิจกรรมในหน้าแฟนเพจของแจกเยอะมากๆนะครับใครอยากได้ก็เข้าไปที่หน้าเพจเขาได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับก็มาสอนคร่าวๆวิธีการเข้าง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ามาใน เซิร์ฟ Pro Player นะครับ Pro Server นั่นเองนะครับแค่นี้นะครับก็จะสามารถดูอีเวนต์ตรงนี้เด้งขึ้นมาบนหัวได้นั่นเองนะครับนี่ครับแต่ว่าตอนนี้เวลามันยังไม่นับถอยหลังมันบั๊กหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ใครเข้ามาแล้วเห็นอีเวนต์ก็ดีใจอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าเข้ามาเข้ามาปุ๊บเห็นอีเวนต์เนี่ยโอ้โหยังไงก็แบบชื่นใจอ่ะยังไงก็โอ้โหมีกิจกรรมให้ลุ้นดาบฟรีๆแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมบางคนเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ย กิจกรรมมันหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่ามันหายไปแล้วนะครับผมแต่ใน Discord เนี่ยแอดมินก็อัปเดตเรื่อยๆอยู่นะครับอัปเดตล่าสุดก็จะเป็นอัปเดตทางด้านของอะไรนะอัปเดตอ่า เล่นหกคนขึ้นไปนะครับในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับถึงจะสามารถทำภารกิจสำเร็จได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก Discord แอดมินเลยนะครับตอนนี้ อ่า Blade Ball เนี่ยมีสอง Discord นะก็จะมีทางด้านของ Discord อ่าเซิร์ฟ test แล้วก็ Discord เซิร์ฟหลักนะครับก็คือตอนนี้แยกเป็นสองตัวเกมนะนะครับเซิร์ฟ test เนี่ยก็คือ ถ้าใครเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีการอัปเดตนู่นนี่นั่นนะครับตลอดเวลานะเพราะว่าเซิร์ฟ test ก็คือแอดมินเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะทำการอัปเดตแล้วก็ทดลองเล่นในเซิร์ฟเราสามารถเข้าไปทดลองเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับเซิร์ฟหลักเนี่ยก็คือเขาจะอัปเดตทุกวัน อาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งอัปเดตทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับเฮ้ยโอ้นึกว่าดาบนึกว่าดาบมังกรนะครับเมื่อกี้ก็มีคนได้นะเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเมื่อกี้เนาะพี่เข้ามาที่เปิดคลิปอะเห็นไหมก็มีคนได้เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ก็คือรอเวลาอย่างเดียวนะรอเวลาอย่างเดียวนะครับใครที่เข้ามาในเซิร์ฟอ่า Pro Player เนี่ยก็ต้องรอดูเวลาว่าจะเหลือกี่ชั่วโมงเหลือกี่ชั่วโมงเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับต้องรอดูนะครับถ้าอัปเดตตอนไหนเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คืออีเวนต์อยู่ในส่วนเซิร์ฟ Pro Player เท่านั้นนะครับตามที่พี่ไปหาดูมานะครับใครที่ไม่เชื่อก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับส่วนใครที่เข้ามาเจออีเวนต์แล้วนะครับคอมเมนต์บอกพี่ด้วยว่าเจออีเวนต์แล้วพี่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปบอกเพื่อนต่อกันด้วยแล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องพี่ไปเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งไปด้วยนะครับเพื่อจะแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆจาก เกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกลับคำว่าสวัสดีครับ